ตักใส่จานเลยนะครับ อืม ผัด ผัดเผ็ดกบนะครับ โอเคเลยนะครับ อย่าลืม แทม ว้าวว้าวว้าวผัดเผ็ดกบ ทำทำทำ วันนี้ครัวลุงต่ายก็นำเสนอ ผัดเผ็ดกบนี่ กบเราเตรียมไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราสับนะครับไม่ละเอียดมากนะครับแต่เราสับ นะครับ ตอนนี้ก็ เครื่องแกงเรานะครับ ก็จะมี กระเทียมนะครับมีกระเทียมมีพริกสดพริกแห้งนะครับง่ายๆนะครับ แล้วก็มีใบกะเพรามีหอมสด มีไฮไลท์ก็คือ กบนะครับกบสับนะครับไม่ได้ละเอียดมากนะครับ ทานได้นะครับ ทานง่ายๆบำรุงดีแท้ครับ นะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ พริกแกง ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราไม่ค่อยผัดกบ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ โขลกนี่ก็จะโขลกไม่ละเอียดมาก ผัดให้หอม ครับจากนี้เราปรุงไปแล้วนะครับ อืม นี่ใครได้จามแล้วนี่ เด็ดเลยนะครับ เราปรุงไปแล้วนะครับจากนั้น นี่น้ำล้างครกนะครับ น้ำล้างครกใส่ลงไป นี่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะครับ ลืม เพิ่มแล้ว อืม ครับ หอมสด กะเพรานะครับลงไป อือหือ เราอยากซีว้าว ตักใส่จานเลยนะครับ อืม ผัด ผัดเผ็ดกบนะครับ โอเคเลยนะครับ อย่าลืม แทม ว้าวว้าวว้าวผัดเผ็ดกบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ในช่อง YouTube ด้วยนะครับบำรุงดีแท้ผัดเผ็ดกบ